สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ค่ะ และวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากบัณฑิตกิตติมศักดิ์ท่านคมสรรจับจุ ปริญญาศิลปศาสตร์ บัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะ ท่านก็ได้เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนวิถีมอญค่ะ อยากให้ท่านได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาสักเล็กน้อยค่ะ
ผมนายคมสรรจับจุประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีมอญนครชุมนะครับ ก็ชุมชนของเราเป็นชุมชน พื้นบ้านในเขตอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับเรามีวิถีตั้งแต่การดำรงชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึง การตายต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าความเป็นมอญของเรานั้นอยู่คู่กันมาเกือบ200กว่าปีแล้วในชุมชนของเราตั้งแต่สมัยสงครามเก้าทัพตั้งแต่สมัยหนีภัยสงครามมาจาก เขตพม่า เมื่อครั้งโบราณ และที่เหลืออยู่ก็คือลูกหลานมอญ จนณบัดนี้เป็นคนไทยเชื้อสายมอญกันแล้วนะครับพวกเราเป็นกลุ่มมอญ8ชาติพันธุ์ของจังหวัดราชบุรีเรามีวิถีวัฒนธรรมทั้งการแต่งกายทั้งอาหาร ตลอดจนภาษาพูดภาษาเขียนซึ่งเป็น วิถีดั้งเดิม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังคงทำรงรักษาไว้ได้ดีแล้วก็ ความเป็นมอญของเรายังได้ไปปรากฏในสถานศึกษาต่างๆตลอดจนสถาบันราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่เรามีและเราเป็นอยู่ณปัจจุบัน ตั้งแต่เมื่อครั้งแรกเริ่มที่ราชภัฏ เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมชุมชนของเราจนเราเกิดวิสาหกิจชุมชน ท่องเที่ยว วิถีมอญของเรานะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์ ใหม่ๆเกิด ความหวงแหนในสิ่งที่ตนเองมีซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนหรือว่า คนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นเยาวชนได้มาสนใจวิถีวัฒนธรรมมากยิ่งขึ้น ไม่แต่เท่านั้นยังมีแรงบันดาลใจให้กับ พี่น้องชุมชนเครือข่ายทั่วประเทศที่สนใจในวิถีและวัฒนธรรมของพวกเรา เข้ามาตลอดจนพี่น้อง มอญที่เป็น ชาวเมียนมา แล้วก็จากทั่วโลกก็สนใจในวิถีของมอญในแบบดั้งเดิมของชุมชนมอญของพวกเรา
ค่ะก็ถือว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมมอญนะคะที่ให้ลูกหลานเนี่ยได้สืบทอดต่อไปนะคะแล้ววันนี้ค่ะท่านมีความรู้สึกอย่างไรคะที่ได้รับตำแหน่งบัณฑิตกิตติมศักดิ์ค่ะ
อันนี้เป็นความรู้สึกภาคภูมิใจ
ค่ะ
ในความเป็นชาติพันธุ์ชาติพันธุ์ก็คือณตอนนี้เราอยู่ในประเทศไทยเราเป็นชาวไทยโดยสมบูรณ์แบบแต่รากเหง้าหรือสำนึกในความเป็นมอญมันยังคงอยู่ ในความเป็นคนไทยเชื้อสายมอญ และมันไม่ใช่แต่เราคนเดียวที่เกิดความภูมิใจกับสิ่งที่เราได้รับพระราชทานวันนี้นะเราก็คือสถาบันหรือว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงเล็งเห็นความสำคัญของความเป็น ศักดิ์ศรีของมนุษย์ที่เกิดมาเพราะว่าความเป็นเกียรติยศมันมีอยู่ในตัวของมันเองด้วยรางวัลอันนี้ทรงเกียรติมากแล้วก็พี่น้องลูกหลานมอญสามารถเป็นแรงบันดาลใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ได้
ค่ะ
แล้วก็พี่น้องมอญทั่วโลกก็จะปรากฏชัดกับสิ่งที่เห็นขึ้นก็คือเป็นแรงบันดาลใจในการจะสืบสานหรืออนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่โลกของเราต่อไป
ค่ะแล้วท่านมีหลักการหรือว่าแนวคิดอะไรไหมคะที่ทำให้ประสบความสำเร็จ
กว่าจะถึงวันนี้นะกว่าจะถึง วันที่ประสบความสำเร็จนี้ก็คือความมานะและความอดทนเพราะว่าสิ่งที่เรามานะที่จะทำมาเราถูกหลายๆคนหรือหลายๆสิ่งมองเข้ามา แล้วก็เราต้องอดทนกับสิ่งที่เป็น รอบข้างเราตลอดเวลา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันเป็นศักดิ์ศรีใน สำนึกของเรา ว่าเราเป็นคนไทยเนาะอย่างน้อยสิ่งที่เรามีมาเนี่ยเราควรทำอะไรได้บ้างให้กับ ประเทศชาติแล้วก็ความเป็นการจัดการที่ดีก็คือการรวมพลังของหมู่คณะแล้วก็ความสามัคคีคือความเป็นเลิศในการจัดการสิ่งต่างๆเพราะว่าถ้าขาดซึ่งความสามัคคีแล้ว มันจะไม่เกิดขึ้นกับเรื่องเหล่านี้เลยเพราะว่าไม่สามารถจะนำพาผู้คนมากมายที่สนใจเรื่องเดียวกันให้มาถึงจุดจุดหนึ่งได้ แล้วก็ เปรียบเสมือนเป็นตัวแทน ของพี่น้องที่เป็นชาติพันธุ์แล้วกัน ว่าได้ทำสิ่งที่มีขึ้นให้ปรากฏขึ้นณปัจจุบัน
ค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าต้องใช้ความมานะอดทนและความสามัคคีของชาวมอญค่ะถึงจะประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ท่านได้แสดงความยินดีกับบัณฑิตในวันนี้ค่ะ
ก็ขอให้ลูกหลานน้องๆบัณฑิตใหม่นะว่า สิ่งที่ทำทั้งหมดนั่นนะคือขอให้ทุกคนมีความมานะมีความอดทนอีกอย่างหนึ่งต้องมีความพยายาม ถ้าคนเราไม่มีความพยายามเพื่อจะก้าวไปสู่ จุดใดจุดหนึ่งของชีวิตเราจะไม่เจอกับความสำเร็จเลยเพราะว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนั้นนี่คือความสำเร็จถูกไหมครับทุกคนก็จะมองว่าเป็นความสำเร็จและความสำเร็จนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ด้วยตนตัวเราเองเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่มีใครสามารถจะช่วยเราได้มากไปกว่าตัวของเราบัณฑิตใหม่ก็ ให้สังวรว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันคือความพยายามของตนเองและความภาคภูมิใจนั้นมันจะเกิดขึ้นตลอดไป
ค่ะยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะบัณฑิตกิติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ท่านคมสันจับจุค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ